สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วกับไทญ้ออีสานอินดี้นะครับผม เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ก้อยขมนะครับผม อากาศร้อนๆ มันก็ต้องจัดแบบก้อยขมๆ นะครับผม ก้อยขมๆ อากาศร้อนๆ ต้องจัดแบบจวดๆ นะครับผม มา แซ่บๆ นำกันครับผม ทำพิธี น้ำอมฤต ยกเลยครับผม โอ้ สุดยอดครับผม แกล้มกับดอกไม้ป่า ดอกกระเจียว แตง พริกสด มะเขือ มา แซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ย ก้อยแบบแซ่บๆ ขมๆ เลยครับนี่ อากาศร้อนๆ ต้องปะทะแบบนี้จั่งแซ่บ ดอกไม้ป่า กลับจากสงกรานต์ ไปหามา มันจะหอม แกล้มกับผักเยอะแยะ ซดเอาเลย ใส่เลือดด้วยนะครับ หวานจ้วยๆ นี่ แซ่บคือเก่า ดอกกระเจียวป่า มันจะหอม ซดเอาครับ ใส่กับข่าอ่อน ชนแก้ว โอ้ สุดยอดครับผม ได้ที่ละ มา แซ่บๆ นำกันเลยครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวป่า อันนี้สดๆ ใส่เลือดพอขลุกขลิก เด็ด สุดยอด คลิปนี้ ดอกไม้ป่า สุดยอดครับ เมนูนี้เด็ด อ่ะ คลิปนี้นะครับผม บ่าวไทญ้ออีสานอินดี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนที่รับชมคลิปบ่าวไทญ้ออีสานอินดี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไทญ้ออีสานอินดี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ